เจ้าหน้าที่นำสุนัขเคนายเข้าไปในที่เกิดเหตุแล้วนะคะที่เห็นอยู่ก็คือ
อ่ะตอนนี้เจ้าที่นำสุนัขเข้าไป ในพื้นที่แล้วนะฮะเพื่อตรวจสอบกลิ่น เหม็นเน่านะ นี่ฮะตอนนี้กำลัง นำสุนัขเข้าไปตรงที่ ซากรถกระบะที่โดนปูนทับอยู่นะฮะ กำลังเข้าไปดมในซอกรถนะฮะตอนนี้ฮะว่ากลิ่นที่คล้ายกับกลิ่นซากศพที่ออกมาตกลงมันเป็น มีกลิ่นไหมนะเป็นกลิ่นอะไรกันแน่นะ ตอนนี้สุนัขกำลังมุดเข้าไปใต้ซากปูนนะ โดนทับนะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะฮะว่าเป็นอะไรเนี่ยฮะ เค เก้า กำลังดมนะฮะตอนนี้ โดนเดินบนอยู่ใต้ท่อนปูนที่โดนรถทับอยู่ตอนนี้นะฮะ เนี่ยดมอยู่ นะฮะเพราะว่า กลิ่นเริ่มแรงมากนะครับหลายคนตั้งข้อสังเกตว่ากลิ่นเหม็นเน่ามาจากไหน นะฮะ เลย ก่อนที่จะยกแท่นปูนออกนะ เลย นำสุนัข เค เก้า มา ตรวจสอบนะมาดมกลิ่นนะครับ เป็นกลิ่นที่สงสัยหรือไม่ครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับตอนนี้ฮะ อยู่ที่เกิดเหตุนะสะพานถล่มนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับ สุนัขกำลังดมอยู่นะฮะ เค เก้า กำลังดมกลิ่นอยู่นะฮะ เพราะว่าเมื่อหลายวันที่ผ่านมาหลายคนคงได้ยินว่า แท่นปูนขนาดใหญ่ได้ทับรถยนต์นะครับ ได้ทับรถยนต์ลงมานะครับ ซึ่ง เจ้าของรถยืนยันแล้วว่าปลอดภัยนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานต่างๆบอกว่าเป็นรถของคนงานที่อยู่ที่นี่นะครับแต่ กลิ่นเหม็นเน่ามาจากไหนนะครับ เจ้าที่เลยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นกลิ่นของคนหรือของสัตว์นะที่วิ่งเข้าไปหลบอยู่ใต้ท้องรถนะฮะ นะ ซึ่งกลิ่นแรงมากนะครับ นะเพราะว่าหลายวันแล้วนะเข้าหลายวันแล้วกลิ่นเริ่มออกเนาะ นะเพื่อเป็นที่ประจักษ์ว่ากลิ่นเป็นกลิ่นอะไรกันแน่เลยนำสุนัข เค เก้า เข้ามาตรวจนะเข้ามาดมกลิ่นนะครับ ตัวละสิบห้าตอนนี้นะฮะใช้ใช้สุนัขอ่ากี่ตัวทั้งหมดกี่ตัวฮะ สี่ตัว เตรียมมาสี่ตัวจะเปลี่ยนตัวสิบห้านาทีเปลี่ยนตัวครั้งหนึ่ง อ๋อ ก็จะใช้สุนัขตำรวจนะทั้งหมดสี่ตัวนะฮะ เค เก้า ทั้งหมดสี่ตัว นะฮะ จะใช้ตัวหนึ่งใช้ทำงานประมาณสิบห้านาทีนะฮะแล้วก็ก็จะเปลี่ยนมาอีกตัว เพื่อมาตรงจุดที่น่าสงสัยนะ นะเอามาตรงจุดที่น่าสงสัยนะครับอ่ะรอดูกันนะครับตอนนี้ว่ากลิ่นที่เป็นข่าวนะครับเป็นกลิ่นอะไรกันแน่ นะไปดมกลิ่นนะฮะ อ่ะมาลุ้นกันครับทุกคนครับ วินาทีระทึกนะ เรามารอดูกันนะครับว่าสุนัข เค เก้า จะได้กลิ่นเพิ่มเติมไหมนะครับ ซึ่ง เนาะ เป็นวันที่สี่ของการถล่มของสะพานแล้วนะครับ นะหลายวันแล้วนะครับ นะถ้ามีซากศพหรือว่า อะไรต่างๆก็นี่แหละครับวันนี้แหละกลิ่นจะกลิ่นจะออกเนาะ กลิ่นจะเหม็นนะ นี่ฮะกำลังวิ่งนะ เข้าไปดมนะฮะ เข้าไปดูอีกรอบนะ นะแต่เราไม่รู้ว่ากลิ่นเหม็นเน่ามาจากไหนนะแต่ว่าถ้าเป็นของคนงานก็ไม่น่าใช่นะ เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเออเจ้าของรถนี่ปลอดภัยนะครับ แต่กลิ่นเหม็นเน่ามาจากไหนนะอาจจะเป็นของคนที่มาใช้ทางเส้นนี้หรือเปล่าระหว่างเกิดเหตุวิ่งเข้าไปหลบใต้ท้องรถไหมนะครับ นะ ต้องบุกพิสูจน์กันแล้วนะครับ นะเจ้าที่นำสุนัข เค เก้า บุกพิสูจน์นะใต้ท้องรถที่โดนรถทับอยู่นะครับ สรุปเป็นกลิ่นอะไรนะครับมารอลุ้นไปด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะกำลังดมอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับ ก็จะมีเจ้าที่นะครับ กู้ภัยที่รอสแตนบายอยู่ด้านนอกนะสามสี่ท่านที่ ดูอยู่ แดดกำลังร้อนนะครับผมเลยต้องตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยได้หลบแดดได้นะครับ เพราะว่าถ้าไลฟ์สดกลางแดดเครื่องจะดับนะ ก็ขอดูอยู่ตรงประมาณนี้นะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนะฮะ นี่ฮะกำลังชะเง้อดู ตรงจุดที่โดน ที่รถที่โดนทับอยู่นะตอนนี้ รถนี่แบนนะฮะแบนแบนราบเลยนะ ไปกับซากของปูนนะฮะ
เดี๋ยวเพิ่งจะลงนะยังไม่ได้ประชุม
เราเป็นลูกชาวนา ถึงแม้หน้าตาจะเป็นคุณหนูเป็นลูกชาวนา
อย่ามาหาเบา
เคยใส่ปุ๋ยมาก่อน
เรากลับบ้านเราแบบแบก
วันนั้นเราก็เอาหินเปี้ยงเราบอกให้มันดู แต่เราไม่
นี่ฮะกำลังดมอยู่นะฮะ นี่ฮะกำลังดมกลิ่นอยู่นะฮะ ซึ่งยังไม่มีข้อสรุปนะ ก็ แอดรายการสดจากจุดเกิดเหตุเลยนะครับตอนนี้ สามนะครับ ตัวที่สามเจ้าที่นำมาแล้วนะ ตัวนี้ขนสวยนะฮะ เค เก้า เข้าไปแล้วนะ นี่ฮะกำลังเข้าไปนะฮะเป็นตัวที่สามนะ คุณภูมิทัศน์บอกว่าเจอเพิ่มเติมไหมครับเห็นเพจอีจัน เขียนว่าข่าวสักครู่ อ่าเป็นกลิ่นนะฮะเป็นกลิ่นตอนนี้กำลัง กำลังใช้สุนัขเข้าไปดมอยู่ฮะ เข้าไปตรวจอยู่ฮะ นึกว่าจะไปพิมพ์คอนเทนเนอร์ มานี้แล้วอ๋อครับผม ผมได้รับโทรศัพท์นะฮะ ผ่านเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาให้มาตามข่าวนะครับผมก็เลยอ่ะมาได้ เห็น เอฟ ซี ยังสนใจเรื่องราวตรงนี้อยู่ เลยเข้ามานะครับ
ต้องสรุปตัวนี้ถ้าตัวนี้คุยที่เดิมอีกก็ นามสกุลแล้วก็รถ